อ่ะทีนี้
อ่ะเดี๋ยวกลับมานี่ก่อน
เอ่อลูกเอเลียด ผมมีคำตอบ ตอนแรก
อ่า
ตอนแรกผมมองอ่ะพี่ซีนลูกนี้พี่ซีนมองมองว่าล้ำไหม
ลูกเอเลียตคือพี่อะพี่อะดูแล้วดูไปแล้วก็คิดคิดเหมือนที่ป๊อปคิดแล้วก็พูดใน Sport Corner แหละว่าเออ
Sport Corner อ๋อผมพูดไปแล้วว่ามัน interfere
คือ มันอ่าใช่มันรบกวนการเล่นบังสายตาของผู้รักษาประตูตอนแรกก็ไม่ได้คิดแต่ว่าพอไปนั่งฟังป๊อปพูดก็คือพอไปดูไฮไลท์ปุ๊บ
ครับ อือฮึอือฮึ อือฮึ
ดูจากมุมหลังเนี่ย
โกมันชะงัก
เออ ใช่เพราะว่าซาร่าเนี่ยมันจะงึกงึกงึกอยู่ข้างหน้ามันก็งงไง
อ่า เออ
เออ
ครับ
ก็
ผมมีคำตอบของมาร์คแคล็ตเทนเบิร์ก
มองแบบเดียวกัน อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวก่อนนะมาร์คแคล็ตเทนเบิร์กน่าฟังตรงที่เขาอะไม่ ไม่ได้เป็นคนของลีกแล้วไง
อ่าอ่า
นึกออกปะ
อ่า
คือถ้าหากไปสัมภาษณ์พวกแบบเดมอตกาลาเกอร์โอ้โหเข้าข้างผู้เดียวกันเองสีข้างถลอกหมดแล้วมั้ง
อ่า
จริงๆนะเออเออทั้งฝั่งของแคล็ตเทนเบิร์กมองว่านี่นะฮะนี่เป็นอดีตผู้ตัดสินนะที่เคยมาตัดสิน
อ๋ออ่า
ฟุตบอล เอ่อพวก การไม่ใช่เขาเรียกกัน friendly match ที่เมืองไทยอ่ะ
อ่าอ่า
เวลาทีมพรีเมียร์ลีกมาแคล็ตเทนเบิร์กบอกว่า ลูกของ เอเลียตลูกเนี้ย ถามว่า เป็นการรบกวนผู้ตัดสินเอ่อผู้รักษาประตูไหม
อืม
เขาบอกว่าใช่
อ่า
นะครับเดี๋ยวเอาทีละอันเลยนะ
ครับ
โมซาลาห์อยู่ตำแหน่งล้ำหน้าไหม yes
อ่า
ถามว่ามันเป็นจุดโทษไหม no นะครับลูกนี้มันบัง
อ่า
ผู้รักษาประตู goalkeeper ไหมใช่
อ๋อ
คิดว่าผู้เอ่อ goalkeeper ขาตายเองไหม นะครับเขาบอกว่าซาร่าเนี่ยอยู่ห่างจากโกแค่หกหลาคือถ้ามันอยู่แบบห้าหรือสิบเมตรเลยเนี่ย
อ๋อ
ก็อาจจะไม่รบกวนแต่นี่มันอยู่ใกล้กับ
ก็คือ
ผู้รักษาประตูจนให้ว่าเป็นลูกล้ำหน้าได้
ก็ก็คือสมมุติว่าถ้าถ้ามันอ๋อเขาให้เป็นลูกล้ำหน้าไม่ได้
แคทเทนเบิร์กมองว่าตัดสินถูกแล้ว
อ๋อใช่ มันเป็นลูกล้ำหน้าเพราะว่ามันเป็นรบกวนผู้รักษาประตูด้วยใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นลูกล้ำหน้า
ลูกสาวประตูประตูแคทเทนเบิร์กบอกว่า คือซาร่าอยู่ใกล้กับโก
อ่า
ถ้าห่างกว่านี้โกก็จะลังเลน้อยกว่านี้
อ่าอ่าคือคือถ้าสมมุติว่าเรา
เพราะฉะนั้น อ่า
เรายกขโยงกันแบบจากตรงเนี้ย
ครับ อืม
ถอยออกไปสักตรงจุดโทษ
อืม
มันก็อาจจะไม่ล้ำ
ใช่ค่ะไม่น่าล้ำ
อย่างนั้นใช่ไหมอ่า
ก็เหมือนลูกลีออนเบลลี่ที่ไปรบกวนโอนาน่าแหละทำเป็นวิ่งไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่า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 
อืมแต่ว่าผมเข้าใจเยอร์เกนคล็อปนะ
เออ
โดยรวมอ่ะ
เออ
คือพวกเนี้ยครับเขาจะด่าอะไรทั้งทีเนี่ยเขาด่าในวันชนะหนึ่ง
อ่า
สองแล้วเขาด่าเพื่ออนาคตคล็อปอ่ะน่าจะหงุดหงิดผสมตั้งแต่ตอนเจอสเปอร์แล้วไม่ตีเส้น
อืม อืมอืมอืม
ไอ้ลูกล้ำหน้าของหลุยส์ดิอาร์ตอ่ะ
อ่า
สเปอร์หนึ่งดอกโอ้โหไปเจอโอเดการ์ดแบบนั้นอีกเงี้ย
อ่าอ๋อ <laughs> เนี่ยปัดเงี้ย
แล้ว อ๋อเขาเสียประโยชน์คือต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลเสียประโยชน์เยอะมาก
อ่า อ่า
กับ วี เอ อาร์ ใช่ไหมอันดับต้นๆเลย
เนี่ยเขา เขายังเถียงกันไม่เลิกนะผมบางทีผมเลื่อน feed เลื่อน feed ผ่านเนี่ย
อือฮึ
แฟนลิเวอร์พูลกับแฟนอาร์เซนอลเขายังเถียงกันไม่เลิกเลยนะ
ลูกนั้นเหรอ
ลูกนั้นใช่ป่ะพอแฟนลิเวอร์พูลก็ไปบ่นลูกนั้นแฟนอาร์เซนอลก็ไปบ่นลูกไคฮาแวร์ตที่โดนที่โดนเบียดอ่ะ
อ่าฮะ ไปด่าเรื่องอะไร โอ้ <laughs> เบียดลูกนั้นนะนะ
เออ <laughs> อ่า
โอ
เออเขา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 อะไรนะเขาก็เถียงกันอยู่ตรงนั้นแหละ
้ คือแฟนต้องอย่าไปเถียงเลยจริงๆก้มหน้ายอมรับเหอะแล้วก็โชคดีแล้วที่ไม่โดน
เออ แต่ว่ามันผ่านมาแล้ว จบไปแล้ว
จบไปแล้วอ่ะ
เออโกรธไปแล้วผม move on